คอมพิวเตอร์ตรงหน้าแอมเครื่องนี้นะคะคือ All in One รุ่นใหม่จากทาง Acer ค่ะ ในรุ่น Acer Aspire C24 นะคะ เป็น All in One ที่ต้องบอกว่าครบเครื่องมากๆค่ะ มาพร้อมกับ CPU ที่มี AI ติดมาด้วย แล้วก็เป็น CPU ที่แรงประมาณนึงค่ะ สามารถอัปเกรดในส่วนของแรมเพิ่มเติมได้ ในแง่ของการใช้งานเนี่ยจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปรีวิวพร้อมๆกันเลยค่ะ มาอยู่กับแอมอีกแล้วนะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะวันนี้แอมมาอยู่กับ All in One รุ่นใหม่จากทาง Acer นะคะที่บอกชื่อรุ่นไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วว่ารุ่นนี้คือ Acer Aspire C24 นะคะเป็น All in One ที่ค่อนข้างครบเครื่องเลยค่ะ ซึ่งถ้าปกติแล้วนะคะ คุณเป็นคนที่ทำงานอยู่บ้านแล้วใช้คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะคะที่มีขนาดหน้าจอ 14 นิ้ว 15 นิ้ว 16 นิ้วทำงานไปนานๆ แล้วรู้สึกว่าโอ๊ยมันล้าสายตาจังเลย มันเล็กจังเลยมองไม่ค่อยสะดวก อยากได้คอมพิวเตอร์นะคะที่มีขนาดใหญ่ขึ้น แต่ก็ไม่อยากได้เคสที่มาตั้งบนโต๊ะทำงาน หรือว่าใต้โต๊ะทำงานแล้วรู้สึกรก มีสายไฟระโยงระยางเต็มไปหมด แน่นอนว่าในกลุ่มของ All in One นะคะ เข้ามาตอบโจทย์ในส่วนนี้อยู่แล้วค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามองไปพร้อมๆกันตอนนี้จะเห็นว่า All in One เครื่องนี้นะคะ ใช้สายไฟเพียงแค่เส้นเดียวเท่านั้น ฉะนั้นโต๊ะทำงานของคุณจะมินิมอลในลักษณะแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของตัวคีย์บอร์ดและเมาส์ก็เป็นการใช้งานในรูปแบบที่ไร้สายค่ะ ตอบโจทย์การทำงานแน่นอน และอีกหนึ่งจุดเด่นเลยนะคะ ที่ไม่พูดถึงไม่ได้ของตัว All in One นะคะ ก็คือการมาพร้อมกับขนาดหน้าจอที่ใหญ่ค่ะ ซึ่งในรุ่นนี้นะคะจะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ 23.8 นิ้ว ความละเอียดอยู่ที่ระดับ Full HD นะคะ มองเห็นได้อย่างชัดเจน เวลาที่คุณจะต้องทำงานคีย์เอกสารทำ Presentation ต่างๆ มองเห็นได้อย่างสบายตา แล้วก็ชัดเจนมากๆ และที่สำคัญมากกว่านี้นะคะ ก็คือหน้าจอของเขาเนี่ยสามารถต่อจอแยกได้อีกถึง 2 จอด้วยกัน ถ้ารวมกับจอหลักที่ให้มารวมไปแล้วนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 3 จอค่ะ ถ้าคุณเป็นคนที่ทำงานไปด้วย เทรดหุ้นไปด้วย เทรดบิตคอยน์ไปด้วย ใช้งานในลักษณะแบบนี้ได้เลย หน้าจอของรุ่นนี้นะคะ นอกจากความละเอียดของหน้าจอที่เป็นระดับ Full HD แล้วนะคะ ตัวนี้สีสันเที่ยงตรง 100% sRGB ค่ะ แล้วก็มีอัตรา refresh rate อยู่ที่ 120 Hz บวกกับขนาดหน้าจอที่ใหญ่นะคะ เลยยิ่งเหมาะสมกับการใช้งานในด้านของการทำงานมากๆค่ะ สมมติว่าคุณจะนำมาใช้งานเปิดหน้าต่างหลาย ๆ หน้าต่างพร้อม ๆ กัน ตัวนี้ก็ยังมีพื้นที่การใช้งานให้เรามองเห็นได้อย่างชัดเจนอยู่ หรือว่าคุณจะนำตัวหน้าจอตัวนี้มาใช้ดูหนังฟังเพลงในช่วงที่แบบโอเค เลิกงานหรือว่าช่วงพักเที่ยงอยากผ่อนคลายนิดหน่อยนะคะ ใช้ดูหนังฟังเพลงก็ยังสามารถใช้งานได้อย่างเหมาะสมค่ะ เพราะว่าสีสันเขาสวยงาม แล้วก็สีสันเนี่ยเที่ยงตรงด้วย หรือว่าจะเป็นในเรื่องของการตัดต่อเองนะคะ ตัวนี้ด้วยความที่มีขนาดหน้าจอที่ใหญ่เหมือนกับในกลุ่มของ PC เลย หรือว่าจริงๆ จอใหญ่กว่า PC บางตัวด้วยซ้ำนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าเวลาตัดต่อเนี่ยเราก็จะเห็นไทม์ไลน์ต่างๆ แล้วก็ทำให้เราตัดต่อได้สะดวกมากขึ้นค่ะ สำหรับคีย์บอร์ดและเมาส์ของเขานะคะ จะใช้งานในรูปแบบที่เป็นการใช้งานแบบไร้สายค่ะ แล้วก็ตัวคีย์บอร์ดของเขาเนี่ยเป็นอะไรที่แอมชอบมากๆเลยค่ะ เพราะว่าพิมพ์งานได้สะดวก มีความใกล้เคียงกับคีย์บอร์ดในกลุ่มของ PC มากๆนะคะ แล้วก็อีกอย่างนะคะ เขาจะมีตัว numpad อยู่ที่บริเวณด้านข้างมาให้ด้วยค่ะ เวลาใช้งานในลักษณะที่จริงจังมากขึ้น อย่างเช่นคีย์เอกสารคีย์ตัวเลขเนี่ย อันนี้มีประโยชน์มากๆ แล้วก็ช่วยได้เยอะมากๆเลยค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ในเรื่องความบุ๋มของปุ่มกดเนี่ยมันทำให้พิมพ์งานสะดวกมากๆค่ะ ซึ่งสะดวกกว่าในกลุ่มของโน้ตบุ๊กอีกด้วย และอีกหนึ่งข้อดีนะคะที่ตอบโจทย์สายทำงานนะคะ ที่แอมรู้สึกว่ามีประโยชน์มากๆเลย อย่างปัจจุบันนะคะ บางคนเนี่ยยังมีการ work from home อยู่ อย่างเช่นไปออฟฟิศ 4 วันทำงานที่บ้าน 1 วันนะคะ แน่นอนว่าในกลุ่มของโน้ตบุ๊กเนี่ยเขามีเว็บแคมติดตัวเครื่องมาให้ ให้เราสามารถวิดีโอคอลหรือว่าประชุมคุยกับลูกค้าได้เลยค่ะ แต่ว่าในกลุ่มของ PC เนี่ยเขาจะไม่มีนะคะ เราจะต้องทำการซื้อเพิ่มเติม ในส่วนนี้จะถูกเพิ่มมาให้ในกลุ่มของ All in One ค่ะ ที่จะมีเว็บแคมนะคะติดตัวเครื่องมาให้อยู่ที่บริเวณด้านบนหน้าจอ และตัวเว็บแคมของเขาเองนะคะ ก็จะคล้ายๆกับในโน้ตบุ๊กเลยค่ะ ที่สามารถเปิดปิดตัวกล้องที่บริเวณด้านบนตรงนี้ได้ด้วย สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้เป็นกล้องเว็บแคมนะคะของ Acer Aspire C24 นะคะ ซึ่งตัวกล้องของเขาเนี่ยสามารถเบลอฉากหลังได้ เพราะตัว CPU ของเขาเนี่ยมี AI ที่สามารถทำเรื่องนี้ได้ด้วยค่ะ แล้วก็เบลอได้อย่างเนียนตาเลย ตัวนี้นะคะสามารถเก็บรายละเอียดใบหน้า แล้วก็เก็บ detail ของเสียงได้ดีเลย สามารถใช้ในเรื่องของการประชุมได้ ไม่มีปัญหาเลยค่ะ ต่อมาในเรื่องของพอร์ตการใช้งานนะคะ พอร์ตการใช้งานของรุ่นนี้จะอยู่ที่บริเวณด้านล่างค่ะ เขาจะมีพอร์ต HDMI มีพอร์ต Display Port นะคะ แล้วก็มีพอร์ตที่เป็น USB Type A มาให้ทั้งหมด 4 พอร์ตด้วยกัน มีช่องสำหรับเสียบหูฟัง แล้วก็ช่องสำหรับเสียบไมโครโฟนค่ะ อันนี้จะมีข้อสังเกตให้เล็กน้อยนะคะสำหรับอุปกรณ์ในปัจจุบันบางอุปกรณ์ที่เราจะต่อเข้ากับตัวคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยอาจจะเป็นพอร์ตที่เป็น USB Type C ค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะเพื่อนๆจะต้องซื้อเป็น hub มาใช้งานเพิ่มเติมนั่นเอง ในส่วนของสเปคกันบ้างนะคะ สเปคของรุ่นนี้จะมาพร้อมกับ CPU ตัว AMD Ryzen 7 8845HS นะคะ ซึ่งต้องบอกว่าเป็น CPU ที่แรงประมาณนึงเลยค่ะ สามารถเล่นเกมออนไลน์ได้ ตัดต่อเบาๆได้ ตัดต่อแบบไม่หนักมาก ตัวนี้ทำได้อยู่แล้วค่ะ ส่วนในเรื่องของการทำงานใช้ได้หายห่วงเลย แล้วก็ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับ AI ที่อยู่ในตัว CPU ด้วยค่ะ คุณก็จะสามารถใช้งานในส่วนของ Copilot ได้ ตัวกล้องเว็บแคมเองก็จะมีลูกเล่นเพิ่มเติมในส่วนของการตัดฉากหลังนั่นเอง แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ตัวนี้ยังมาพร้อมกับแรมนะคะ อยู่ที่ความจุ 16 GB ค่ะ สามารถอัปเกรดเพิ่มเติมได้อีก 1 แถว มาพร้อมกับ SSD ความจุอยู่ที่1 TB ค่ะ แล้วก็ All in One เครื่องนี้นะคะ มาพร้อมกับ Windows แท้ติดตัวเครื่องเป็น Windows 11 Home ค่ะ มี Office แท้ติดตัวเครื่องมาให้เป็น Home and Student 2021 นะคะ คุณสามารถเปิดเครื่องมาใช้งานได้ทันทีไม่ต้องไปลงเพิ่มให้ปวดหัวเลยค่ะ ส่วนในเรื่องของประกันนะคะ มีมาให้ทั้งหมด 3 ปีเต็มค่ะสำหรับราคาของ All in One Acer Aspire C24 เครื่องนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 26,390 บาทค่ะ สำหรับผล test แรกนะคะ การอ่านการเขียนของ SSD จะอยู่ที่ 3,456.91 ในส่วนของการอ่านค่ะ และการเขียนนะคะจะอยู่ที่ 3,038.66 ค่ะ สำหรับผล test ในส่วนของหน้าจอนะคะ ค่า Gamut Coverage นะคะ จะอยู่ที่ 98.9% sRGB ค่ะ ซึ่งถือว่าใกล้เคียงกับที่หน้าสเปคเนี่ยได้ทำการเคลมไว้เลยนะคะ แล้วก็จะอยู่ที่ 71.5% Adobe RGB 75.5% DCI P3 ค่ะ สำหรับความร้อนสูงสุดของตัว CPU นะคะ จะอยู่ที่ 73 องศาค่ะ สำหรับผล PC Mark นะคะ จะอยู่ที่ 6,347 คะแนนค่ะ สำหรับค่า 3D Mark นะคะ ตัว Time Spy Extreme นะคะ จะทำคะแนนไปได้อยู่ที่ 773 คะแนนค่ะ เดี๋ยวเรามาลองใช้งานกันนะคะสำหรับตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าจินตนาการตอนที่เราทำงานแอมเชื่อว่าหลายๆคนทำงานไปก็คงจะเปิดอินเทอร์เน็ตเบราว์เซอร์หลายๆเบราว์เซอร์ไปพร้อมๆกันอย่างเช่นโอเคมีฟังเพลงมีหาข้อมูลนะคะมีเปิดดู Google Drive อะไรแบบนี้ไปพร้อมๆกันนะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยการเปิดอินเทอร์เน็ตเบราว์เซอร์ไปพร้อมๆกันเนี่ยสามารถทำได้อยู่แล้วเพราะว่าตัวชิป CPU ของเขาเนี่ยแรงประมาณนึงเลยค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งข้อดีอย่างที่แอมบอกเลยด้วยความที่จอใหญ่เนี่ยเราสามารถแบ่ง2หน้าจอแบ่งเป็น4หน้าจอแบบนี้ก็ยังมองเห็นได้อย่างชัดเจนอยู่แต่ส่วนตัวแอมคิดว่าการแบ่งเบราว์เซอร์เป็น4หน้าจอแบบนี้เนี่ยมันอาจจะมากเกินไปหน่อยนะคะ resolution ที่รู้สึกว่ากำลังสวยเลยเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นประมาณ2หน้าจอนะคะอันนี้จะสามารถแบ่งออกมาได้สวยที่สุดนั่นเอง เดี๋ยวแอมลองแบ่งให้ดูเป็น2หน้าจอนะคะหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะเห็นไหมว่าถ้าแบ่ง2หน้าจอเนี่ยอันนี้คือเห็นได้กำลังสวยเลยถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ไม่อยากต่อจอแยกนะคะแล้วก็ทำงานหลายๆอย่างพร้อมกัน เปิดงานหาข้อมูลไปด้วยเปิดดูอีกหน้าต่างหนึ่งไปด้วยแอมว่าเป็นอะไรที่กำลังดีมากๆเลยค่ะ ทีนี้มาเป็นในเรื่องของการตัดต่อกันบ้างค่ะ อันนี้แอมโหลดเป็น Adobe Premiere นะคะ แล้วก็ลองนำไฟล์ของเขาเนี่ยมาตัดต่อให้ทุกคนได้ชมกันค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าสเปคที่ให้มาพร้อมกับตัวเครื่องนี้ CPU ของเขาเนี่ยสามารถใช้ในเรื่องของการตัดต่อได้ แต่ขอเป็นการตัดต่อที่ไม่ได้หนักมากจนเกินไป อย่างเช่นการใส่เอฟเฟกต์เยอะ การใส่ลูกเล่นเยอะๆ หรือว่าเป็นไฟล์ที่มีความละเอียดสูงมาก ความยาวมากๆ อันนี้จะไม่เหมาะสมกับการใช้งานบนเครื่องนี้ค่ะ ซึ่งอันนี้เป็นไฟล์ที่แอมลองตัดต่อไว้นะคะ คือเป็นไฟล์ที่มีความยาวอยู่ที่ 5 นาทีค่ะ แล้วก็เป็นไฟล์ความละเอียดอยู่ที่ระดับ Full HD นะคะ ตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้ลื่นไหลเลยค่ะ และด้วยความที่มีขนาดหน้าจอใหญ่อย่างที่แอมบอก เราสามารถเลื่อนดูไทม์ไลน์ได้สะดวกสบาย มองเห็นได้สบายตา ไม่ต้องคอยเพ่งเหมือนกับการใช้งานบนโน้ตบุ๊กนะคะ แล้วก็ในส่วนของการ Export เนี่ย ตัวนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวแอมลองจับเวลาให้ทุกคนได้ดูพร้อมๆกันค่ะ ซึ่งแอมจะลอง Export เป็นไฟล์ความยาว 5 นาที ที่ระดับความละเอียดอยู่ที่ระดับ Full HD ค่ะ Control M 3 2 1 โอเค จับเวลา ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ แอมได้ลอง Export ไปรอบนึงแล้วนะคะ เขาจะใช้เวลาในการ Export ไฟล์แบบ Full HD เนี่ย ที่ความยาวประมาณ 5 นาทีนะคะ จะใช้เวลาในการ Export แค่ 1 นาที 10 วินาทีเท่านั้นเอง ซึ่งรอบนี้นะคะเราลอง Export อีกรอบหนึ่งนะคะ ก็ใช้เวลาเพียงแค่ 56 วินาทีเท่านั้นเองค่ะ สำหรับเพื่อนๆ คนไหนนะคะที่สนใจเครื่องนี้ก็สามารถไปหาเลือกซื้อกันได้ช่องทางออนไลน์ก็มีจำหน่ายเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆ คนไหนนะคะที่มีคำถามเพิ่มเติมอะไรเกี่ยวกับ All in One เครื่องนี้นะคะ ก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้ค่ะ ยังไงเดี๋ยววันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Channel NBS ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ